ที่บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบรมรูปทรงม้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์นายสุภสิทธิ์กอเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันท้องถิ่นไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายธวัชชัยรอดงามรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายสำเริงม่วงสังรองผู้ว่าราชการจังหวัดพันตำรวจเอกชัยพรพงศักดิ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์พันจ่าตรีสำเนียงหวังเจริญท้องถิ่นจังหวัดกาฬสินธุ์นางเฉลิมขวัญหล่อตระกูลนายกอบจ.กาฬสินธุ์พร้อมด้วยส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสมาชิกสภาเจ้าหน้าที่อปท.ทุกแห่งในจังหวัดกาฬสินธุ์และครูนักเรียนสังกัดอปท.ในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เข้าร่วมพิธีโดยนายสุภสิทธิ์กอเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมประกอบพิธีถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์วางพานพุ่มดอกไม้สดกล่าวถวายราชสดุดีชมการแสดงโชว์วงดุริยางค์โรงเรียนเทศบาลหนึ่งกาฬสินธุ์พิทยาสิทธิ์จากนั้นชมนิทรรศการวันท้องถิ่นไทยการแสดงของนักเรียนภายในหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาและการชมการสาธิตป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น